สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกับพี่ใหญ่นะคะว่าพี่ใหญ่ใช้ คิว ซี ที Plus กับคุณแม่ แล้วก็ ใช้ คิว ซี ที Plus กับหลาย ๆ ท่านแล้วพี่ใหญ่นะคะได้ ความรู้ใหม่ ๆ มาเยอะนะคะ แล้วตรงนี้จะสนทนากันว่าที่พี่ใหญ่ไปเจอ คิว ซี ที Plus แล้วเนี่ยให้คุณแม่ทานแล้วเป็นยังไง แล้วทีนี้เอาไปให้ใครทานบ้างนะคะ แล้วทานแล้วเกิดความประทับใจยังไงบ้างนะคะ พี่ใหญ่คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่บุญนะคะอ่าพี่ใหญ่บ้านที่เขาเรียกบ้านอะไรคะพี่ใหญ่
บ้านถังแดงครับ
บ้านผังแดงนะคะ
ครับ
อ่าตำบลแม่วงนะคะเนาะ
แม่วงหมู่สี่แม่วง
อำเภอแม่วงนะคะ
อำเภอแม่วงนครสวรรค์
ค่ะจังหวัดนครสวรรค์
มันไอเนี่ยมันเป็นโรคไอไอเนี่ยหายเนี่ยอย่างนี้รับประกันเลยเนี่ย เมียพี่หลิมตาม
เดี๋ยวคุณยายลองใส่รองเท้าแล้วลองเดินให้ดูนะคะ
จริงอ่ะ
อ่า ค่อยๆนะคะ
ไออย่างนี้ก็คือบอกมึงเอาเลยเนี่ยขวดเดียวเนี่ยจบ
เดิน
เอาเดินเลยเดินให้คล่องเลยอ่า
อ่าโอ
เนี่ย
้ โอ้
เดินไปถึงโน่นแล้วตลาดโน่น ตอนก่อนนอนอยู่เนี่ยผมอุ้มเข้าอุ้มออก เอาหันมาทางนี้ดิ
อ่าคุณยายหันมานิดนึงนะคะ
เอาเดินไปหาเขาโน่น
โอ้โหค่ะ
อ่าเดินคล่องแล้วอ่ะ
โอ้โห